จะมาไปลูกรักไป เอาไปลูก เรามีของดีไม่ต้องกลัว นะ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่กับใจเราเฮ้ยไอ้ลูกศิษย์ มันยืนเหมือนสิ้นหวังแล้วนะ อาตมาขอบิณฑบาต ชีวิตชีในวัดอาตมาเถิดโยม
หลีกไป
อาตมาไม่ผิด
หลีกทางไป
ตา ไปเจรจาก่อน
รักกูจริงๆอาตมาขอบิณฑบาต
หลีกทางไป
อาตมาไม่หลีก
บอกให้หลีกไป
อ้าว ไม่ไปไหน วงเวียนเป็นวัฏจักรชีวิต ชาตินี้เราทำข้าว
บอกให้หลีกไป
อ้าว
บอกให้หลีกไป
อาตมาไม่หลีก
จะหลีกไม่หลีก
อาตมาหลีก
จะหลีกไม่หลีก บอกให้หลีกไป
เฮ้ย อย่ามาขู่พวกกูซะยาก ถ้ามึงรู้รากเหง้าพวกกูเป็นใคร มึงจะไม่กล้าทำกับกูขนาดนี้
ลูกศิษย์กูพูดขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงยังไม่ ปล่อยตีนออกจากตีนกู
หลวงตาไม่ต้องกลัว
หลวงตาไม่กลัวหลวงตาเจ็บ
อย่ามาขู่พวกกูซะยากเว้ย
หนาแน่น
มึงอยากให้พวกกูกลับไปเดินทางเก่าอย่างนั้น
พวกมึงเป็นใคร
กู
ใครวะ
กูเสือฝ้ายเว้ย
ไอ้เสือฝ้าย
เออ
ลูกติดกูหมด
กู เสือดำ
ลูกติดอาตมาเหมือนกัน
โอ้ เออไม่หือหวน
อะไรนะ
ไม่หือหวน
ฮะ
ไม่หือหวน
ฮะ
โอ้ยมาเหสวน มันจะเล่นกับพวกกู
อาตมา เป็นอาจารย์ของเราโจรเก่าพวกนี้
บอกมันไป
อาตมา หลวงตา สาวสวย
น่าเกรงขามเหลือเกิน มึงอยากเจอใช่ไหม กูจัดให้
มึงไม่สนหรอกว่ากูเป็นใคร
วาโทโนอะ
กูบอกให้หลีกไป
มามาวาวา
ไปไป
ไอ้แดกรถ
เยาะเย้ยเลย เอาลูกปืนไป
เฮ้ยหัวใจลิงลมวิ่งวังกันฮะ
มาอยู่
ยิง ยิงแม่งเลย
ยังไง
ไปยังไง
เรียกพวก
เออ
มากเลย
พามึงไปไหนอะ
อะไรนะ
พามึงไปไหน
อ๋อสงสัยกูแดกไปแล้ว เหี้ยอยู่ในท้องเลยนะ
อาจารย์เอาไหม
ผมมึงแน่นะใช่ไหม
เออ
งั้นมึงก็อย่าอยู่เลย
เฮ้ย
อาจารย์
กู
นะโมพุทธายะเฮ้ย
เฮ้ย วินาศสันติ
นี่สันติด้วย นานๆมาทีก็พีเลยสัตว์
เอ้ย
ดี
ฉันจุ แม่งดีว่ายิงโดนกูเนี่ย
เป็นไง ดีวันนี้เอาไปก่อนวินาศสันติเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอวินาศเสรี
อาจารย์เอา
อันนี้เหรอเลิกสิ
อืม
โชว์วิชากันหมดแล้ว
เออ
กูผู้เป็นอาจารย์
เออเนี่ย
ทำไม ปล่อยของให้มึงเห็นจักหน่อยละ
มึงเจอของจริงแน่
มาโทโนอะ วะโอ้ย วะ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  อะอะอีอี อูอูอะอะอูอูอะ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 อูอูอูอะอะอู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 
โอ้ยเหี้ย แล้วมันลิงแล้ว อาจารย์ใครทำอาจารย์ อาจารย์เข้าไปเร็วอาจารย์ใครทำอาจารย์เดี๋ยวโดนยิงเร็วถอยมาก่อนอาจารย์ ลงมาก่อนเร็ว
ถ้ามึงไม่หลีกกูยิงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย หลวงตา
ต่อแม่งเลย
เฮ้ย ไป หลวงตา เฮ้ย หยุดยิงก่อน พอแล้วหลวงตา
เฮ้ย แม่งสั่นเลยนี่วะ
เฮ้ยมึงเป็นไรบ้างวะ
ไม่เป็นไรท่านเด่นเออท่านโอ้โห เหี้ยแทนที่จะหลักการยืนอมไพ่ เป็นไรไหมท่านไม่เป็นของเขาดีดิดูที่ไพ่ยังอยู่เปล่า
เป็นไรปะ
ไม่เป็น
อาจารย์
ไม่ได้แดงหรอก
อาจารย์เป็นไรบ้างอาจารย์ ไม่เป็นอะไรเลย โอ้โหเป็นไง
เหี้ย
พุทธคุณ
ปาฏิหาริย์
โอ้โหสุดยอด อาจารย์ตรวจน้ำหมากก่อนไหมอาจารย์
อ๋อนี่แดงๆเนี่ย
เออ
หมากใช่ไหม
น่าจะหมากอ่ะตา
ไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่เป็นเลยครับ
นอกจากกูคนเดียว
เอ้าอาจารย์โดนยิงเหรอเนี่ย
เออกูโดนแล้ว
เฮ้ยไปไปรักษาก่อน
ไปโรงพยาบาล
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปรักษาอาจารย์
เฮ้ยโรงพยาบาลอยู่นู้น ไปส่งพระมิตรเลยส่งพระมิตร
หลวงตา
ไอ้นรสิงห์มันด่าพ่อมึงอ่ะ
มานอนทำไมไปดิลุกเร็ว เร็วลุกก่อนไปโรงพยาบาลเร็วเดี๋ยว
ไอ้นรสิงห์มันจะแทงมึงอ่ะ อี ไปไปเร็วเร็วเอาตามไปก่อน
ไปไหนเปล่า หลวงตา
ถ้าเองช่วยตา เหมือนตาจะตายไหวแล้วลูก
หน้าหลวงตาเลยไปด้วยเลือดล้างหน้าก่อนหลวงตา ล้างหน้าก่อนเลือดเต็มเลย
เอ้ยนรสิงห์ระวังหลวงตาทำผมมาแพง เดี๋ยวมันโดนผม มึงจัดทรงให้ผมเสียแล้วนะจัดทรง มึงเสยขึ้นไปเหมือนเดิมเลยนะผมมันเสียหมดแล้ว
แล้วมึงก็ไม่บอก ไปแล้วหลวงตา
ทุกคนดีกับตาด้วยเกิน ตาขออนุโมทนาให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองนะทุกคน โอ้ ห้องน้ำก็ไม่มี
ของของ
อากาศก็เย็น โอ้ย เมื่อไหร่ไอ้ตัวนู้นจะหายเหรอ
หายแล้วท่านหลวงตามาดูมาคุยใกล้ได้
ฮะ
หายยัง
โอ้โห เข้าทางเลยอย่างเงี้ย
หลวงพี่จันทาเจรจา
หลวงตาเป็นไงบ้างเจ้าคะ
พูดถ้ากูไม่ต้องเมตตามึงอ่ะ เอออ่ะวันนี้ปลอดภัยมึงอ่ะปลอดภัย
หลวงตาดี
เอาดิ เอาเลย
วงแขนกล้าม
ไม่เล่นด้วยนะมันไม่เอาด้วย
โอ้ยไปเว้ยเดี๋ยวเว้ยเลิกเว้ย น้ำขึ้นเว้ยไปเว้ย
เดี๋ยวผมเจรจา พอได้ละโยม อาตมาขอบิณฑบาต ไม่รู้จะเรีบไปไหน
อะไรคือบินทบก ตลกเหรอ
อาตมาพูดผิดอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของแม่ชีคนนั้น ชีวิตคนเรานิยมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ดังคำพระเขาว่าไว้ พฤษภกาสร กลีบกุญชรอันปลดปลงเดี๋ยว ถ้าโยมตอบธรรมะอาตมาได้ อาตมาจะยกชีวิตแม่ชีให้กับโยม พุทธังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ธัมมังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
สังฆังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ลูกพี่ผมไปช่วยแล้วลูกพี่
ใหญ่กว่าเดิมอีก สังฆังอยู่ที่ไหน
อะไรนะ
สังฆังอยู่ที่ไหนน่ะ
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ ไม่ได้แดกอาตมาหรอก ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกกู พี่เป็นกระเทย กระเทยค่ะ เดี๋ยวก่อน